สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาปีนภูเขาไฟฟูจิกันครับ Let's go. โอเคนะครับทุกคนสวัสดี ตอนนี้เราอยู่กันที่ Subashiri Fifth Station นะครับ station 5 ของ trail Subashiri เพราะวันนี้เราจะมาเดินเขาฟูจิกันครับ ซึ่งคลิปนี้เราจะเล่ากันนะครับว่าจะขึ้นฟูจิเนี่ยต้องทำอะไรบ้างตั้งแต่ต้นยันจบ แต่เราเริ่มเดินกันเลยดีกว่า แล้วค่อยๆอธิบายกันไปนะครับผม Let's go หมอกเยอะมากไม่เห็นข้างหลังเลย เดินครับ โอเคนะครับผมสิ่งแรกตอนเดินเข้า trail มาเลยนะ คือเราต้องสแกนตั๋วค่าเข้าก่อนนะครับ เพราะเราซื้อตั๋วค่าขึ้นฟูจิมาแล้ว 4,000 เยนนะ ก็มันจะมีแอปของมันฟูจิ something something นี่แหละ ซึ่งเราก็มี QR code มาแล้ว เราสแกนกับเขานะครับ Hello.
Could you please
Hi.
hold up?
Sure.
Hey, okay, please get wristband over there.
Thank you. โอเคนะครับ เดินเข้ามาแล้วเขามีการให้นี่ด้วยเป็นอารมณ์ว่าทางเข้านะ แล้วก็มี praying for your safe travel นะครับ น่ารักมากอวยพรให้เราเดินทางอย่างปลอดภัย โอเคนะ เดินมานิดนึงก็จะมีนี่ครับศาลเจ้าอันแรกนะ เอาไว้เอาฤกษ์เอาชัยก่อนขึ้นเลย เจ๋งดีคนก็มาหยอดเหรียญอวยพรอวยพรอะไรกันนะครับ เริ่มเดินนะครับตอนนี้ก็พื้นสภาพเป็นหินภูเขาไฟนะ เป็นแบบเถ้าๆดำๆหน่อย มีความลื่นๆหนืดๆนิดนึงอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แต่ก็ยังเดินค่อนข้างง่ายนะครับ ตอนแรกไม่น่ามีปัญหาอะไรโอ้こんにちはก็การที่จะปีนภูเขาไฟฟูจินะครับ มันมีวิธีปีนได้หลายทางครับ มี 4 เส้นทางหลักๆเนาะ อันดับแรกเราก็ควรจะเลือกครับว่าเราจะเดินเส้นไหนเนาะ ก็จะมีเส้นทางที่ชื่อว่า Yoshida trail มี Subashiri trail ฟูจิโนมิยะ แล้วก็โกเทมบะนะครับ เรียงตามความยากง่ายเลย ก็อันดับแรกก็ลองดูนะครับว่าเราเหมาะกับเส้นทางไหนวิวก็จะไม่เหมือนกัน feeling คนละแบบ แล้วก็ไปเลือกกันก่อนครับว่าจะเดินเส้นไหนครับ ก็เส้นทางที่ง่ายที่สุดแล้วก็ฮิตที่สุดก็คือ Yoshida trail นะครับ ก็เหมาะสำหรับมือใหม่มาลองอะไรอย่างนี้นะครับ คนที่ไม่ได้เคย hiking มาก่อนก็มาอันนั้นได้ แต่วันที่ผมมากันเป็นอันที่ยากอันดับที่ 2 ครับ ง่ายลงมา ชื่อว่า Subashiri trail นะครับ ก็จะเป็น trail ที่ feeling จะออกจากป่าๆเขียวๆหน่อย ไม่ใช่กับ Yoshida หรือที่อื่นๆเนาะก็มาดูกันครับว่าเราจะอยู่รอดกันยังไงแค่ไหน เดินมาสักพักนะครับ อันนี้เป็นจุดพักชมวิวนะ ชมวิวหรือเปล่าไม่รู้ หลังจากที่เราเลือกว่าจะไปเส้นทางไหนเนาะ ก็สิ่งที่เราควรทำต่อก็คือจอง hut ครับ จองที่พัก hut นี่ก็คือบ้านพักอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกับโรงแรมข้างบนเขา ก็มันจะเปิดจองช่วงเดือนเมษาอะไรอย่างงี้ครับ จะมีเว็บไซต์เอาไว้รวม hut อย่างนี้เนาะ เราสามารถลอง search ได้เลย ชื่อว่า Japan Mountain Hut เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกัน จริงๆเนี่ยหลักการคือยิ่ง hut มันอยู่ใกล้กับตัวยอดเท่าไหร่เนี่ยครับ มันก็จะยิ่งเต็มเร็วเนาะ ถ้าจะให้แนะนำก็คือให้เราจองตั้งแต่ station 8 station 9 เป็นต้นไปเนาะ ก็คือมันจะเริ่มตั้งแต่ station 5 6 7 8 9 10 อะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างที่ให้โน้ตไว้นิดนึงคือจองโรงแรมพวกนี้มันเต็มเร็วมากนะครับ เปิดมาปุ๊บอีกวันหนึ่งเต็มเลย ก็แนะนำว่าให้วางแผนกันดีๆครับว่าจะจองโรงแรมไหนตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะ แล้วก็bookmark วันเวลาไว้ เพื่อที่จะจองโรงแรม จอง hut ได้จะได้เริ่มเดินได้ อันนี้คือสิ่งแรกที่จำเป็นต้องทำเวลาขึ้นฟูจิครับ โอเค เดี๋ยวเราพักกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเดินต่อกันชิวๆครับวันนี้ ไม่ค่อยชิวหรอกยังแอบชันอยู่ <laughs> ตอนนี้เราเดินมาประมาณ 1 โลมั้งเกือบๆ1โล เราเลยจุดโซนที่เป็นต้นไม้มาแล้วนะครับ อยู่ที่โซนที่เป็นภูเขาโล่งแล้วก็คือมันจะไม่มีต้นไม้คุมแล้วครับ ที่โล่งอะไรอย่างนี้นะ ทางเดินก็รีวิวทางเดินเร็วๆโซนนี้นะครับ ก็เป็นทางที่ค่อนข้างมีแต่ดินภูเขาไฟแล้วไม่ค่อยเป็นหินแล้วด้วยเดินค่อนข้างง่ายเนาะแต่ว่าประเด็นคือตอนนี้เมฆลงหนามาก แล้วก็มองไม่ค่อยเห็นทางข้างหน้าเท่าไหร่ แต่ว่าเส้นทางมันค่อนข้างชัดครับ ไม่ค่อยอันตราย แล้วก็มีคนเดินตามเรามาเรื่อยๆด้วย ก็สามารถเดินแบบชิวๆได้นะ เหนื่อยเราไม่เหนื่อย เมื่อยเราไม่เมื่อย เราเดินไปเรื่อยๆ เราไม่เมื่อย เราไม่เหนื่อย เอ้ย โอเคไหนก็ไหนละรีวิวเสื้อผ้าที่ต้องใส่มาเดินภูเขาแบบคร่าวๆกันดีกว่า ก็ใส่กันสบายๆครับ เสื้อเป็นเสื้อแบบว่าผ้า AIRism อะไรอย่างเงี้ยของ Uniqlo กางเกงก็เป็นกางเกงเดินเขาของ Decathlon นะครับรองเท้าก็รองเท้าเดินป่าเลย ของที่แบกมาก็เป็นเป้อันนี้เป้30 ลิตรนะครับ ไม่ได้ใหญ่มาก จริงๆ เดินฟูจิไม่ต้องขนอะไรมาเยอะก็ได้ครับขนแค่แบบเสื้อผ้าสำหรับใส่ตอนกลางคืนเผื่อมันหนาวอะไรอย่างนี้ มีเสื้อดาว มีถุงมือ มีหมวก เพราะตอนกลางคืนมีโอกาสที่มันจะหนาวมากนะลงไปถึงติดลบได้เนาะ แล้วก็แบกพวกน้ำอะไรอย่างนี้ของกินเล็กๆน้อยๆแค่นั้นก็พอละไม่ต้องมีอะไรเยอะ นะครับ ก็drip check ในวันนี้เราอีกอันหนึ่งคือสิ่งที่ควรจะเผื่อมาคือเสื้อกันฝนครับ ไม่ได้ใส่มานะอยู่ในเป้บนภูเขาเนาะสภาพอากาศจะเกิดอะไรขึ้นก็เกิดได้ ก็ ต้องเผื่อกันนิดนึงกันฝนเสื้อกันฝนกันเปียกอะไรอย่างเงี้ยครับโอเคนะครับ เดินมา สักพักหนึ่งแล้ว อีก 200 เมตรถึง Six Station ครับ น่าจะมี hut ให้เรานั่งพักกันแล้ว น่าจะพอได้นั่งชิวๆแล้วครับ <laughs> Station 6 แล้ว This is a six station โอดะเซนโซนะครับ ก็จะมีพวกโรงแรม เล็กน้อยๆอยู่ข้างบนนี้ เรามานั่งชิวกันได้ แต่main point น่าจะคือเรามานั่งพักกินขนมซื้อน้ำอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ 400 เยนนะครับ มีข้าวขายด้วย1,000 เยน สุดยอด ของดีของเดิมนะครับ ขาดไม่ได้จริงๆ โพคาริสเวต มีห้องน้ำด้วย 200 เยนนะคะเข้าราคาเดียวกับข้างล่าง เล่าเรื่องการเดินทางมาที่มาฟูจิกันดีกว่านะครับก็จริงๆการมาฟูจิเนี่ยเราสามารถนั่งพวกรถไฟ JR อะไรเงี้ยมาจากโตเกียวได้เลยนะครับแต่ว่าใครจะมาเนี่ยแนะนำให้มานอนพักก่อนที่ฟูจิอย่างน้อยสักคืนหนึ่งอะไรอย่างนี้จะได้มีเวลาเตรียมของเตรียมร่างกายอะไรอย่างนี้ครับเพราะว่าเวลาเดินเราควรจะเริ่มเดินตอนเช้าเนาะถ้าใครอยากจะมาเที่ยวแบบว่าในโซนฟูจิอะไรเงี้ยพวกคาวาคุจิโกะอะไรเงี้ยครับเราก็สามารถแนะนำให้ไปเช่ารถอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งตัวผมเองส่วนตัวก็เช่ารถมาเหมือนกันก็ขับวนรอบเลยไปสวนสนุกมาเมื่อวันก่อน <laughs> แต่ว่าสุดท้ายไม่ว่ายังไงนะถึงแม้เราจะนั่งรถไฟหรือว่าเช่ารถมาเนี่ยครับสุดท้ายคือก่อนที่เราจะขึ้นเนี่ยเราต้องนั่งรถ shuttle ครับนั่งรถบัสมาที่จุดเริ่มครับ station ที่ 5 ที่เรานั่งกันอยู่ตะกี้ก็หลังจากนั้นก็เริ่มเดิน trail แบบต้นคลิปได้เลยครับ นี่นะครับเดินขึ้นมาหลังจาก station 6 มาสักพักหนึ่งนะครับเริ่มเห็นทิวทัศน์ที่สวยงามนะตรงนู้นไกลๆมีแต่ว่าน่าจะเป็น station 7ครับแต่ประเด็นคือตอนนี้เนี่ย ฟ้าเริ่มเปิดครับนี่มีน้องชินอยู่ถ่ายรูปด้วยเราเริ่มเดินสูงขึ้นมาเริ่มเหนือเมฆนิดนึงละวิวน่าจะสวยขึ้นเรื่อยๆแล้วจุดนี้ก็ถือว่าเริ่มคุ้มค่าความเหนื่อยแล้วครับใช้ได้เลยใช้ได้เลยโอเคครับเดี๋ยวเราเดินกันต่อดีกว่าเราไปหยุดกันที่ station 7เลยถ้าเป็นไปได้นะ <laughs> Let's go โอเคนะครับอัปเดตสถานการณ์กันเล็กน้อยนะตอนนี้เรามาอยู่กันที่ที่ที่ชื่อว่า Original Six Station นะสรุปเมื่อกี้มันไม่ใช่ Seven Station มันเป็นหมายเลข6แทน ซึ่งที่นี่ก็ มีข้อดีครับ มีของกินเต็มไปหมดเลย นะมีตั้งแต่ขนมช็อกโกแลตอะไร รวมไปถึงสิ่งที่เราเพิ่งสั่งไปครับ นี่ข้าวเที่ยงของเรานั่นเองก็เมื่อกี้เราสั่งกิวด้งมานะครับ beef bowl 1,000 เยน วิวข้างหลังก็โอเคอยู่ครับเป็นเมฆเยอะไปหน่อยนะ ฟ้ายังไม่เปิดแต่ว่าถ้าฟ้าเปิดแล้ววิวน่าจะวิวสวยมาก วิวสันนะครับ มาแล้วครับข้าวเที่ยงของเรานะข้าวหน้าเนื้อครับผม ข้างหลังก็เป็นวิวสวยงามครับก้อนเมฆ ชินหิวไหมครับ
หิวครับแล้วมันกำลังจะเย็นครับ
กำลังจะเย็นโอเครีบกินรีบกินรีบกินมา อายะ
จะได้ครับ
ใช้ได้ครับ มือที่สุกที่สุด โอเคครับเรามาแดรกกันดีกว่าทานแล้วนะครับ ฮัลโหลนะครับทุกคน หลังจากที่เราเดินมาอย่างเหนื่อยยากนะครับ ทางเดินก็ชันมากๆ เราก็เดินจะมาถึง station 7 แล้วครับ 7 station บรรยากาศก็คือวิวไม่มีต้นไม้แล้วนะ เลยมาเยอะมากเป็นหินๆหมดเลย เดินแบบชันๆค่อยค่อยๆปีนป่ายขึ้นมาครับ ลมแรงมากความชันค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเราก็ใช้วิธีการเดินแบบค่อยๆเดินไปครับ เดินโซน2อะไรอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปนั่งพักกันที่ station 7กันครับ แล้วดูว่ามีอะไรกันบ้างนะตรงนั้น ถึงแล้วครับ station 7คนก็มานั่งชิวๆกันนะเหมือนเดิม ที่เราจะไปนอนกันอยู่ที่ station 8นะอย่างที่ว่าไป เขาบอกว่าเดินอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งอะไรอย่างนี้ อีกนานครับกว่าจะไปถึง แต่ว่านั่งพักกันก่อน เดี๋ยวคงกินน้ำกินท่าแล้วก็เดินกันต่อครับโอเคนะครับ อัปเดตสถานการณ์กันเล็กน้อยเมื่อกี้เราเดินกันชันสุดๆนะครับ ขึ้นมาจากตรงนู้นจาก Seven Station น้ำมูกก็ไหลนะครับ อากาศหนาวมาก แต่ว่าตอนนี้เราเดินกันมาถึงตรงที่เขาเรียกว่า Original Seven Station แล้วครับ หรือที่เขาเรียกกันว่าสถานี 7.5 นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรานอนที่นี่ครับ ที่นี่คือโรงแรมเราแล้วตะกี้จำผิดเนาะนึกว่านอนที่ 8 Station จริงๆเรานอนที่ 7 Station หมายเลข7เนาะก็นี่ครับ ที่เรานอนคืนนี้เลย มิฮาราชิกันนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปเช็คอินอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ลมแรงมาก ต้อนรับเราก็มีโทริเกตอย่างสวยงามนะครับ เยี่ยมจริงๆเว้ย โอเคครับ เราเดินเข้าไปเช็คอินทำอะไรกันดีวะ นี่ครับ 3,200 เมตร ถึงแล้วจ้า โอเคนะครับ เราก็เดินเข้ามาเช็คอินในโรงแรมอะไรเรียบร้อยแล้วนะเวลานั่งพักแล้ว เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เอ้ยโอเคนะครับ โรงแรมที่นี่ก็อย่างที่ว่าไปตอนแรกนะสถานี 7.5 ครับ ก็เขามีมื้อเย็นกับมื้อเช้าให้นะครับ ก็มื้อเย็นตอน 5 โมง แล้วมื้อเช้าก็เดี๋ยวเขาจะเป็น packed lunch อะไรอย่างงี้มั้งถ้าจำไม่ผิด พอมาถึงปุ๊บเขาก็จะให้เราฝากไม้ทงไม้ trail แล้วก็รองเท้าไว้บนตู้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็มานั่งชิลกันตรงนี้ ก็มีคนที่เขามาถึงแล้วเยอะๆแล้วก็มีน้องชินคนดีคนเดิมของเรานะครับ ง่วงแล้วเนี่ยคนนี้
ก็ไม่ยากเท่าไหร่
ก็ไม่ยากเท่าไหร่เขาบอกว่าอย่างนั้นวันนี้ก็คงเดินเล่นอยู่แถวนี้ถ่ายรูปครับ ดูวิวกันดีกว่าว่าแถวนี้เป็นไงบ้าง แล้วแผนต่อไปของเราก็คือพรุ่งนี้จะตื่นเช้ามาตอนประมาณตีสองตีสามอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อจะเดินปุ๊บขึ้นไปบนยอดเพื่อที่จะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนประมาณตีห้านะครับ โอเค เราขอนั่งพักกันแป๊บหนึ่งแล้วเจอกันจ้ะโอเคนะครับ มาทำ house tour กันดีกว่า ทัวร์โรงแรมนะครับ ก็อย่างที่ว่าไปเข้าโรงแรมมาก็มีพวกที่วางของอะไรอย่างนี้วางรองเท้าอย่างสวยงาม เขามี sleeping bag มีหมอนเหมือนแล้วที่นี่มี charging point ให้ด้วยนะครับ เยี่ยมมาก อันนี้ก็คือที่นอนของเรานั่นเอง ก็เวลานอนที่ฟูจิมันก็จะเป็นที่นอนรวมกันอย่างนี้แหละครับ ไม่ได้เป็นห้องเดี่ยวเนาะซึ่งสองที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนของเรากับของชินนะครับ ก็มีคนนอนข้างๆกันหนึ่งคน ไม่เป็นไรชิวๆแต่เวลานอนเขาจะมีม่านปิดอะไรอย่างนี้นะ พวกกระเป๋าเขาบอกว่าก็สามารถวางไว้ตรงริมทางเดินได้นะครับ ไม่ก็ห้อยไว้บนพวกแล้วอย่างนี้ได้ ห้องน้ำก็คืออยู่ข้างนอกเนาะ ถ้าเรานอนกับโรงแรมก็ไม่ต้องเสียเงินเข้านะครับ แต่ค่าเข้าปกติเสียเงิน 300 เยน ในโรงแรมก็จะมีพวกของกินของเกิน มีน้ำเนิมให้ซื้อกันก็ถือว่าค่อนข้างอยู่ดีกินดี โรงแรมก็ ถ้าดูนะ พื้นนี่สะอาดสะอาดเลยอะ อาจจะนอนเบียดๆกันนิดนึง นอนใครนอนกลนก็ต้องเกรงใจกันหน่อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรานอนพักนิดนึง แล้วก็ไปเดินเล่นข้างนอกถ่ายรูปกันดีกว่า อย่างที่ว่าไป let's go เอ้ย เมื่อยจริงๆ อยากนอนแล้ว นี่ก็คือวิวโรงแรมของเรานะครับ ตอนฟ้าเริ่มเปิดแล้ว ถือว่าอรังอรังจริงๆไอ้ตรงที่เราอยู่กันเมื่อกี้มันคือที่เราพักเนาะ ด้านขวามาก็จะเป็นพวกห้องน้ำอะไรอย่างนี้ครับ โอเคครับผมก็ถือว่าเป็นวันที่ค่อนข้างโอเคนะ ความยากก็ปานกลางแล้วกันไม่ได้ยากแบบยากจัดๆแต่ว่าก็ไม่ได้ง่าย เน้นความอึดแล้วกันครับ พื้นก็แอบลื่นนิดนึงเป็นหินภูเขาไฟ ก็ใครไม่เคยเดินก็อาจจะต้องคุ้นชินนิดนึงนะครับ อะไรอย่างนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ถ้ามีอะไรเดี๋ยวถ่ายให้ดู แต่ว่าถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวรอกินข้าวแล้วก็ไปนอนกันครับ <sighs> happy ครับ enjoy วิวสวยมาก ถ่ายให้ดูแบบเร็วๆนะครับ อันนี้มื้อเย็นเราข้าวแกงกะหรี่ ที่น่าจะไม่มีเนื้อเลยนะครับ ก็ถือว่าพออยู่พอกินครับวันนี้ แต่มีข้าวเช้าด้วยไม่รู้คืออะไร สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตี 2ครับ เราต้องออกไปเริ่มเดินทางกันแล้วครับ เดี๋ยวออกไปข้างนอก แล้วก็เริ่มเดินกันครับ อากาศหนาวมากข้างนอก เราเริ่มเดินกันดีกว่า Let's go. ลมแรงมากครับวันนี้ นี่ก็คือมองไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่นะข้างนอก อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรมาก โอเคครับ เดี๋ยวเราเริ่มเดินกันดีกว่าไปอากาศเย็นครับ อากาศเย็น ต้องใส่เสื้อหลายตัวหน่อย โอเคนะครับ เราเดินมาประมาณ 15 นาที 20 นาทีนะครับ มาตอนนี้เป็นจุดรวมระหว่าง Subashiri Trail กับ Yoshida Trail นะครับ ถ้าทุกคนจำได้คือ Yoshida ก็จะเป็น trail ที่ฮิตที่สุดง่ายที่สุดนะครับ ซึ่งตัว Subashiri ที่เราเดินกันนะมันจะมา merge กันระหว่าง2 trail นี้ ตรง station 8เป็นต้นไปเนาะ ก็น่าจะเดินมาอีกยาวๆครับวันนี้ ชิวๆบรรยากาศก็มืดตื้อครับ เราเดินขึ้นขำๆไหม อัปเดตสถานการณ์กันเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ เราจะขึ้นไป station 9แล้ว โอ้ยปัญหาคือตอนนี้รถเริ่มติดนะครับ คนเริ่มต่อคิวกันขึ้น กล้องเห็นไหมวะผมก็ยังโอเคอยู่นะ เรื่อยๆ ตรงนี้มีโทริ gate อันสุดท้ายของ station 9 ออกซิเจนเบาบางมากครับ เดินนิดนึงก็เหนื่อยละ แต่เนี่ยเริ่มเห็น horizon แล้วพระอาทิตย์เริ่มขึ้นเบาๆแล้วครับ ไม่รู้ว่าเราจะขึ้นทันหรือเปล่านะแต่ดูก่อน เดี๋ยวเจอกันข้างบนเลยดีกว่า นี่ครับ station 9 อีก 400 เมตรถึง summit นะ 3,600 แล้ว นี่ครับทุกคนเราเห็นยอดแล้วทางขึ้นยอดอยู่ตรงนั้น ตอนนี้คือวิว แบบว่า สุดๆอะ วิวนี่ สุดยอดมากครับ สวยมากๆ สวยสุด คุ้มเหนื่อยเลย ตอนขึ้นมาตะกี้ก็แบบมีการแข่งแย่งชิงดี พยายามสู้กันเพื่อปีนขึ้นมาข้างบนนะ คิวแน่นมาก แต่ว่าน่าจะคุ้มอยู่ครับ นั่นก็คือ gate ที่เป็นสัญญาณบอกว่าเราถึงยอดแล้วนะครับ คนเยอะมาก มีคนหยุดถ่ายรูปกัน เต็มไปหมดเลย ถึงแล้วโว้ย ยัตตา ถึงแล้ว เฮ้ย ถึงกันที่ยอดแล้วดูพระอาทิตย์ทันด้วย เจ๋งมากครับฟูจิ ถือว่า เป็น trail ที่ moderate แล้วกันปานกลางค่อนข้างยาก แต่ว่าคุ้มค่ามาก ตอนนี้คือ ไม่รู้จะพูดอะไรเลย ขอตื้นตัน เสพ วิวให้พอใจก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะ ดีจริงๆ ก็หลังจากที่ดูพระอาทิตย์ขึ้นไปนะ ฟินๆกันไป ก็ อยู่บนยอดแล้วครับ ตอนนี้เผื่อใครสงสัยนะ ว่าบนฟูจิมันหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่า ตรงปล่องไฟเนี่ยมันระอุอยู่มีลาวาจริงหรือเปล่า นี่นะครับ มีโทริเกตด้วยสวยงาม แต่ว่านี่แหละครับคือตัวปากป่อง ของฟูจิครับผม นี่ครับ จริงมันไม่มีอะไรหรอกครับ มันโดนอุดไปแล้วด้วย ก็จริงก็ไม่มีอะไรแล้วบนฟูจิก็คือเราสามารถเดินวน รอบขำๆได้นะ ก็เดี๋ยวเราก็อาจจะนั่งหาอะไรกินกันครับ แล้วก็อาจจะเดินเล่นข้างบน แล้วก็เดินลง แต่ถือว่าเป็นวันที่ประสบความสำเร็จมาก ตอนนี้เวลาประมาณตี 5เกือบตี 5:30นะพระอาทิตย์ขึ้นแล้วสว่างจ้าเลย แต่ว่าก็ประมาณนี้ครับทริปฟูจิทริปนี้เลยนะ ตอนแรกที่มากันคือ ไปภูเขาอื่นมาก่อน แล้วก็ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ฝนตกหนักขึ้นไม่ได้ แต่พอมาเดินฟูจิเนี่ย อากาศดี ฟ้าเปิดขึ้นตอนขึ้นมาดูอยู่นี่บอกว่าสุดยอดมาก ถือว่าบุญที่ทำมามันเริ่มส่งผลครับ <laughs> แต่นั่นแหละครับ ก็หวังว่าทุกคนจะคงจะชอบกันนะฟูจิก็ แนะนำครับว่าใครมาญี่ปุ่นอยากลองเดิน hiking ก็ลองเดินที่นี่ดูได้ครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ ตาตึง ผมก็คงเก็บประสบการณ์นี้ไว้ตลอดชีวิตนะ ถือว่าสวยงามมากสำหรับภูเขาไฟฟูจิ น่าจะเท่านี้แหละคลิปฟูจิ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาก มีอะไรสอบถามในคอมเมนต์ได้เลยแล้วเจอกันครับผม ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วย บ๊ายบายครับ <sighs> สวยจริงๆ คอนเทนต์ลับนะครับ ใครอยู่ดูถึง ตอนนี้ขาลงนะครับ เป็นทางเดินชันๆเลย แต่มันสนุกตรงที่ว่ามันสามารถสไลด์ลงไปได้เดี๋ยวผมจะสไลด์ให้ดู ไป สามารถทำความเร็วได้สูงมากนะครับ เหมือนเล่นสกี เล่นสโนว์บอร์ดอยู่เฮ้ย ไหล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  โอ้ มันมาก ทางเดินไหลลงยาวๆนะจ๊ะ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย